โอ้เนาะ ลำหน้าบุเป็นโอ้มัดก้าแล้วบัดนี้ เฮ้ย
ป่าใช้น้ำบ่ได้ออกแกง
โอ้มีปืนไหน
นะ
มีปืนไหน
บ่แม่น เขียด
ปีกายนี่ ยังได้ฮอดป่า ไปพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะโอ้ สองคนผัวเมียเพิ่นน้องแน่งน้องแน่งไปละบัดนี่ อ่าโธ่ <laughs> โอ้ ทางลูกชาย ไปเนาะ ในเวลาแล้วบัดนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่ง ครั้งแรกที่ได้เห็นสเตล วานนี่เพิ่นก็มาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ไร อยู่พลานเนาะ ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไรคือเก่าเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ได้สแตลมาซอยอุ่นใจแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย มีแห้งใจขึ้นแน่
บ่มีแอลออนบ่
มีแอลออนก็มี แอลออนอยู่ลุ่มพู เดี๋ยวสิช่งเสียงให้แล้ว เออ ลงนำหน้าก่อนพี่น้องเลย หมู่แล้วบ่แหละผู้เขียว แล้วบ่แหละ เจ้าของรถ นั่นอยู่ แม่นเบิดแถวนี้ยังบ้างเปล่า <laughs> เบื้องหน้าหมู่มีน้ำมีในเบื้องหน้าข่อยนะ แห้งกันก้น โอ้ยวะ
เด้มาแรกได้แล้วเอาลงจะนอน
หากบ่ย่านดอกแถวนี้ปล่อยลงมาแต่หนองเบิด วิ่ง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  นะ <laughs> ยังกันนะทิมยังกันนะ ทิมขนม อิ่มแล้วบ่
ไป ทิมแล้วก็เลียมือ
อืม
เอา
ทิมในกะเลีย
ได้ละเก้าโมงสิบโมง
มันมาขวดอย่างมันเนาะนี่เนาะ
ขวดหนู ขวดหนูซิงมา อึ๊บ ทางมีดีๆกับไปเนาะ มาความลำบากก็ดีเจ้านี่ แล้วสามสี่ให้นี่ก็มีแห้งเนาะ ให้ตะลุ่มนะลำนะบ่ เอ้าคือบ่ไทยตะลุ่มก่อน เออตะลุ่มมันนะ จงไว้ให้ยังอันนี้นะ โอ้ขึ้นพุ่นก็ได้
เขาเขาเขา
แม่นนะเขาเนาะ
เนาะ
ค่อยค่อยบุไปแล้วนะค่อย
เนาะ ทางรถไฟ
นี่มีน้ำอยู่ให้นี่ มีน้ำแล้วดูดขึ้นมาดิ
เราบริดูฝนตก
โอ้ ลูกสาวใส่เลย บ่ขึ้นกินข้าวเลย <laughs> พอได้เพิ่นนี่แล้ว ซอยแม่พี่น้องเลย มือใดเมื่อยก็จมแล้ว
ปีหน้าละป้านคันเอาอะไรให้ตามให้
ใช่ ปีหน้าค่อยว่าค่อยสิเด้อออกบ่เลยเป็นให้เดียวนี่ ค่อยสิปั๊บเป็นขั้นใหญ่บ่เลยแถวนี่
มีโครงการรถเกี่ยวอ่ะ
บ่ได้รถเกียร์ได้สิหยอดเอาเด้
อ๋อ
สิเด้อออกเลยมองนี่
เขาเฮ็ดให้ไงหลายเวลา มันล่มนี่ล่มเป็นแถวเลยเด้
เพราะว่าน้ำมันบ่ถึงเห็นว่ามันมีหม่องนูนหม่องหยังอยู่ ปั๊บใหม่อีกแต่น้ำถึงแต่สบายบัดนี้
หลานน้อยกู
โอ้
นาเก่ง
ดำนาเก่งได้นี่
แม้แต่เฮา
โอ้ทีมของแม่นะ <laughs> อันนี้จักช่างอันนี้
รถเนี่ย
ทำลายแต่ข้าวของอันนี้
ไปพี่เอา
<laughs> แน่
ใส่เลย
ใช่เลยเดี๋ยวก็แห้งเองเนาะ เออ มาเด้อพี่น้องเด้อลำนา ซอยแน่ <laughs> น้ำโคกเป๊ปซี่บ่ได้เอามาบ่ผู้หิวไปพุ่นก็ได้เบาเอาพอนจังบ่ได้ย่างเกี่ยวมา เออ เคยฮู้ได้มองเจ้าสิอยู่นี่น้ำกี่ตมไม่ได้นี่ อ่า โอ้โอ้โอ้ คอยเด้อคอยเด้อ
ตัวใดมันน้ำบนถึงให้เบาไรเอาบัวมาหด
<laughs> ใช้ สูบมาแต่ทางในนะพุ่นบ่
โอ้ย
เกี่ยวเกี่ยวไปทางในใช้สายน้ำนี่
โอ้ย
โอ้คือเกี่ยวคักแท้
บ่ได้เกี่ยวจูบใช้ให้นั่นที่ชื่อตัวนี้บ่ได้อยู่
โอ้ตัวนี้ยังไม่ได้สูบบ่
เออมีน้ำ
อืม
อ๋อไถให้นั่นเนาะ
แม่น นำให้นั่นเด้อจังตะแรงจังไทยตัวนี้
กินแล้วบ่ พอแล้ว
โอ้ย
ใช่
เงียนดำนาได้นี่
หวา
เอาแท้เลยเงียนดำได้นี่
เฮียนนำบ่
อ่า
เอาเอาจ้ะ
ยังบ่เคยดำเด้
จะว่าชูลูกชาวเขาบ่ได้ใช่ไหมจัก
สู้ซี่เดียวแล้วเฮากับข่อยกับเจ้า
หน่อย <laughs> โอ้ แต่เช้าลงมาแต่เช้า อ่ะสบายดีป้าลุงแน่เออ โอ้ มาฟอนโอ้สเตลลำหน้าไว้เลยสเตลผู้
เอาดำซ่าเอานะ แต่ละต้น
อืม
งานนี้แหละเฮียนดำเนาะ
ใช้ทางไหน
เฮียนดำเด้
อยู่บ้านไม่ได้ดำบ่ใช่
บ่มีแต่จ้างคน
มีแต่จ้างคน
ไถคาดให้เลย
อืม โอ้ มาพี่ได้เห็ดได้มาพี่
เฮียนดำเด้
โอ้ยชูลูกสาวเขาบ่ได้แล้วสานี่
อายเล็กน้อยเลยนะ
อายเล็กน้อยแล้วเจ้านี่เบิ่งกอเข่าเล็กน้อยนะฮะ เจ้ารถ แตกกอก่อนนะ <laughs> เอ้ยขนาดลูกชายยังหัวควันพ่น ลูกชายยืนหัวควันแล้ว
อ่ามือใหม่เนาะ
ได้ได้
ครั้งแรก
ได้
ครั้งแรกได้ซ้ำนี่กะโอ้
โอ้ถือว่าเก่งแล้ว เดี๋ยวก็สิ้นเดี๋ยวก็สิ้น
อีกสองสามปีข้างหน้านี่
หมูฮอดสองสามปีแล้วจะแล้วหน้าข่อยนี่ก็จะก็เป็นนะ อืม เออเป็นแล้วนี่ก็ สเตล ลำหน้าไว้เนาะสเตลนี่ มาพี่น้องเลย เอาเอา ลงมือลงมือ
สองคนเลย
เอาก็ได้ตั้งแต่สองต้นเท่านั้นแล้วเว้ย
อืม
เอาอู้มัดกาได้เหรอ
ดำแลน
อืม ให้สแตลและสอนยังบ่เคยกะ <laughs> เขาคาดหลายรอบโพดแล้วมันอยากแจ๊บมันเป็นหน้าดินทราย คนคอยคาดเขาบ่คาดหลายรอบแล้วค่อยรอบเดียวยาแล้ว
ยังสองตัดคอ
หายตะลุมนั่น
อืม
จนมันชำพูเนี่ยคู่คนละ รูปเอา คนตก น้ำมันนั่น ลงไหมลูก กินแล้วแล้วป่ะ
ต้นกล้าบูฟูแล้วก็ยามันดอก
กินกินแล้วก็
ตั้งใจสแตล
เราไปเรามาตอนนั้นเลย
เลาะไปเลาะมาอยู่นี่ อืม
มาเด้อไปปะเด้อ
ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง
มันเก่าเลย
สาก็ ไอเสือก็ขาดกวกกวกบัดนี้ ได้
อย่าลงนะลูก
ปลดกระเป๋าก่อน
น้ำกับตาล
อ้าวเนาะ
หัวมือเกือบหักเว้ยเงี้
กันแล้วนะ
เฮ้อหัวมือเกือบหัก
ยลง
<laughs> ภาพมันอย่างมันมืดโอ
แข็ง้บ่
เป็นจังไดเนาะ อ่าภาพสีมันมืดนี่เด้อพี่น้องเด้อแดดช่อง อ่าเถอะเบิ่ง ลงดับหน้าก่อนบาทนี่พี่น้องเลย หากุ๊บใจก่อน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาดำหน้าช่วยกันพุ่น ไปไปทางไหนหรอบัดนี้
ได้อยู่บ่เบิ่งใหม่ก่อน เออ ได้อยู่ได้อยู่เนาะ เสื้อตะกี้เสื้อตะกี้รวมรวมแล้วนี่เบิ่งเนี่ยบัดนี้ใส่กระลุมจนบ่ได้ <laughs> เออเจ้าอย่าลงเลยเจ้าเด้อ ลงเครื่องกันแล้วเจ้า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาดับนาซอยนะ ลืมมาแล้วประจักษ์ โอ้มันคือแบบเนี่ย มึงเนี่ย
ใช่แหละ
ไม่ใช่หรอก โอ้เชือกอะ ไปปะเนี่ย โอ้ยเนาะ อืม ร้องเพลงให้ฟังบ่
หูลบ
อยู่รถบ่
เรือมันรูปรูปลายผด
เดี๋ยวจังหน่อยชิเมื่อเอาแอลและแอลออนมาเปิดชูฟัง
เนี่ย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 
บ่แม่นแอลออนบ่บ่แม่นเหล้าบ่แม่นเบียร์ได้พี่น้องเลย ลำโพงเนาะ ลำหน้านี่ต้องเปิดเพลงฟัง
ยับไปพุ่น ไปตั้งเนี้ยเลย ไม่ห่างค่ะ
ค่อยบ่ โอ้ห่างได้ข่อยดำ มันจังแล้วไว้
ไปไป ดำในตามสบายได้หมด กินกันเลย
โอ้ ไทยมื้อเช้านี่บ่
เอาเป็นม้วน
แข็งใช่ป่ะ
โอ้ดำถือนานานาลมนะ
ดำสู่หน้าลมมันเจอนี่ละดำนา จับเบิด
จับขยามันต้นกล้าบูฟูเราละ ตะกี้ไฟดำนี่ห้วยฟูเบิดเด้ต้นกล้า ดำหน้าดำไปทางหน้าเด้ตะกี้เด้ <laughs> บ่แม่นดำถอยหลังเด้
กล้องข่อยคืออยู่ไกลเนี่ย ไปหากล้องก่อน
นกปีก ครบไข่เอง
อึบ โอ้เจ้านี่เนาะ ข่อยดำเจ้าบัดเหยียบ
เออ
อืม ฮ่าเจ้า ก้มเงยก้มเงยสองบาทหนึ่งกะ <laughs> คนดำหน้าบ่เป็นอุ้มแล้วพุ่น โอ้เนาะ ดำหน้าบ่เป็นอุ้มมัดก้าแล้วบัด โอ้ยพอโดนอึดอัดเลยใส่เสื้อแขนยาวนี่ เฮ้ยมือกล้องเขานี่ เบิ่ง มาพี่มาพี่ เออเดี๋ยวให้ลูกสาวจับกล้องให้ก่อนพี่น้องเลย เบิ่ง เออเอาประมาณนี้แหละอ่านี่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  เออ <laughs> ถอดเสื้อแขนยาวออกก่อนไม่ใช่หรอก ใช่แขนสั้น ไม่ใช่หรอก เนี่ย ใช่แขนยาวมันเนี่ยใช่แขนสั้นแล้ว ดีแล้วบ่ถอดเครื่องเสื้อใช่นี่
คว้าไปเลยจ้ะ
หืม โมเมนต์ไม่ค่อยได้
ใช่จำเป็น
มาก็แข่งให้ดิ สิพอจะบ่มีผู้มาบ่อยากมาดำ น้ำแข็ง
แต่ยังว่าข้อมือเกือบหักยังวะ
อ่า
ขาด ใช่แต่ว่านี่บัดขาดแบบ รูปไปรูปมาอยู่
บ่
บอกคนมาเอาเพียง รอบเดียวรอบเดียวพอ นี่อยู่นะ
ใช่ดอกเพิ่นบ่ให้ให้เพิ่นเอออยู่หั่นแล้ว อืม
โอ้ย ยังไม่พี่ลูก
อืม
คนเอาแบบ
จะได้เข้าเมื่อเอาเสื้อแขนยาวแล้ว จะต้องมาขาดนะ ยังไงนี่ ให้กับปูซีเมนต์ ปีแต่เก้าคือบ่ได้แข่งนะนี่เนาะ
ขาด ขาดขาด ขาดปีนี้ก็ ขาด คิดกันแล้ว จำมันแล้ว
มือกล้องก็แข็งนะ
ได้ใจในก็ได้ มันก็ย่างอะไรแล้วอ่ะ
มือกล้องย่างไม่ได้นะ โอ้
รถไปแล้ว
ดีรถออกว่ะ รถบิน รถบินอะไรนี่
มากินกันไหม
ยังไงนี่ให้ยังไงนี่ เอ้า ยังอ่ะ อยากได้รถมั้
แล่นเข้าป่าคุณเราไปหาใหม่เลย
โอ้น้ำปักจะได้ นี่จะน้ำนะ เสียงเพลงหาย
ยางมาเสียดี อืม
เห็นอยู่บ่ ได้อยู่บ่มือกล้อง
เห็นหูพ่ออยู่จะบอกว่า
อ่า
หมดเขา หรือมาเล่นยังไง โอ้ยหมดแล้วเขา แอะ
อืม อ่าอย่างอีกละ
นี่ค่ะวันนี้ พาลูกขึ้นไป บนดินเก่าๆวันแล้ว
โอ้แข็งแข็งแข็ง
ดำไว้เนาะ
หืม
จุดจุดจุด
ยังไม่ได้ใช้ฮอตเกียร์ซี่เลยนี่ ถ้ามันอ่อนก็สิไวกว่านี้อยู่แล้ว
ข่อยนี่ใส่เกียร์ซาวเลยนี่
<laughs> นี่เอาไปได้จนโยกใช่ เอาไปได้โยกใช่โยก
อืม เห็นแล้ว ไปฟังเด่นนะ
เป็นได้สแตล
โอเคอยู่
มือกล้องเฮา
ได้อยู่
ได้อยู่บ่ แน่นเลยนี่เนาะจน เต้นได้ เป็นดินชาย อิหยังวะ เฮ้ย ปูวะ อิหยังวะ หาบ่ เฮ้ย
ป่าเสียหนามบ่ได้ออกแกง
โอ้มีปืนไหน
ฮะ
มีปืนไหน
บ่แม่น เขียด
ปีกายนี่ ยังได้ฮอดปลา
ห่วยคัดอย่างลูก
อืม
มุดแดงกบ
อืม คัดอย่างนี้
มันแดงกบ นะนะ
มือกล้องเขาคือโบตีงโบเอแท้ฮะ เบิ้งฮะ เดือมมาเมาอยู่นี่ <laughs> เอาเอาโอเคสเนาะพ่อพี่น้อง ทางมาได้ก็จะได้ขอโตลำให้ลำหน้าก่อนพี่น้องเลย อ่ามือกล้องแข็งเรา สแตล กับบ่พรเพิ่นมาซอยมานี่ซองมือแล้วล่ะพี่น้องเลย อ่าเพิ่นมาลำซอยเนาะ ทุกวันนี้บ่ได้บ่ได้อยู่ <sighs> เศร้าหลายเติบ <laughs> ป่านนั้นเมียดำอยู่ผู้เดียวเนาะ เอาเอาโอเคสนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่ได้ก็จะได้ขอ จบคลิปปิดคลิปลงไปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชม ทั้งช่องบ่ไลเนาะผู้ว่าพรกะ อัน เริ่มงามได้นี่เนาะ โอ้ อัน กำแรกเพื่อนรถแตกกอแล้ว บัดนี้เริ่มบ่แตกแล้วบัดนี้ เออเป็นละเป็นละ เห็ดคือชื่อประจักษ์กี่นี่แท้เป็นอยู่นะนี่ ทำหน้าเป็นอยู่ก็ว่าบ่เป็น <laughs> เนาะ เออ เอาเอาเอาโอเคสะปะ สำหรับคลิปนี้บาไลก็ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปเพียงสำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วสำบายดีเด้อเนาะไปพี่น้องเลย ไป ไปไป หน่อย